พื้นที่แห่งนี้มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 2,000 กว่าไร่ ซึ่งเราปลูกไม้ผลหลายชนิด มีลำไย ขนุน เงาะ มังคุด และที่สำคัญที่สุด ก็คือทุเรียน ปัจจุบัน เนื่องจากว่ามี ผลผลิตของลำไยค่อนข้างที่จะมีราคา ตกต่ำ ทางสวนจึงหัน มาสนใจเรื่องการผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพและ จะขยายพื้นที่ปลูกทุเรียนให้มากยิ่งขึ้น เหตุผล เพราะว่าสวนสามพี่น้องแห่งนี้ มีพื้นที่ 2,000 กว่าไร่ และเพิ่งลงปลูกทุเรียนไปจำนวนประมาณ 500 ไร่ ประมาณ 10,000 ต้นเศษ เราจะขยายการปลูกทุเรียนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากว่า เรามีแหล่งน้ำเพียงพอ พื้นที่สวนสามพี่น้องเนี่ยอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เนื่องจากว่ามีแหล่งน้ำธรรมชาติก็คือคลองโป่งน้ำร้อนและคลองเครือหวาย อันนี้คือเป็นแหล่งแม่น้ำธรรมชาติขนาดสองข้าง และเราได้วางแผนไว้นะครับ เรามีพื้นที่ที่จะขุดสระเพื่อที่กักเก็บน้ำได้หลายๆจุด หลายๆพิกัด เพื่อให้เพียงพอต่อการหล่อเลี้ยงทุเรียน ในสวนสามพี่น้องแห่งนี้ เราสามารถที่จะทำเป็นแก้มลิงเป็นจุดๆพักน้ำไว้นะครับ ซึ่งขณะนี้เราทำเต็มพื้นที่นะ การันตีแน่นอนครับว่าภัยแล้งจะเกิดขึ้น แต่สวนแห่งนี้จะไม่แห้งแล้งน้ำแน่นอน เพราะเรามีการเตรียมแผนไว้อย่างดี ครับสำหรับบุคลากร ที่ควบคุมดูแลสวนสามพี่น้องแห่งนี้นะครับ เราก็จะมีทีมนักวิชาการ นะครับ โดยผมเป็นหัวหน้าทีม แล้วก็มีทีมงานนักวิชาการอีกหลายท่านนะครับ เพื่อที่จะ บริหารจัดการเรื่องการจัดการสวนทุเรียนสวนสามพี่น้องนี้ให้ได้อย่างมีคุณภาพ นักวิชาการเหล่านี้ครับจะมีหน้าที่ตรวจสอบลงแปลงจัดการเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องธาตุอาหารให้กับไม้ผล เพื่อที่พัฒนาให้มีคุณภาพให้มากที่สุดตอบสนองความต้องการของทางการตลาดได้ เรื่องแรงงานนะครับเรามีเพียงพอนะครับเรามีแรงงานเพียงพอเนื่องจากว่าเราใกล้ชายแดน สามารถที่จะ เพิ่มแรงงานได้ถ้าหากว่าเรามีความต้องการแรงงานเยอะๆและก็สามารถที่จัดเป็นหมวดหมู่จัดเป็นแผนกให้รับผิดชอบตามหน้าที่การงานของตัวเองได้ โดยเฉพาะเรามีเครื่องมืออุปกรณ์เพื่อที่จะใช้เป็นวัตถุอุปกรณ์ที่จะบริหารจัดการให้ง่ายขึ้นทันเวลายิ่งขึ้นอย่างเช่นรถไถตัดหญ้าแอร์บัสพ่นยา สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะมีความพร้อมเพื่อที่จะรองรับจำนวนแปลงหรือจำนวนต้นทุเรียนที่มากขึ้นในแปลงแห่งนี้ทันต่อเหตุการณ์ทันต่อห้วงเวลาเรามีวิธีการป้องกันเรื่องโรคและแมลงโดยที่การหมั่นตรวจแปลงตอนเช้าตอนเย็น นะครับอะไรจะเกิดขึ้นเราสามารถที่จะจัดหายาป้องกันศัตรูพืชนั้นๆได้ทันท่วงที นี่ก็คือวิธีการบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรเพื่อไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องของการ เพิ่มขยายพื้นที่เนื่องจากเรามีพื้นที่เยอะเราก็สามารถที่จะขยายการเพาะปลูกทุเรียนไปปีละ100 ไร่200 ไร่ จนในอนาคตข้างหน้าอาจจะเต็มในพื้นที่จะถือว่าจะเป็นแหล่งปลูกทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอโป่งน้ำร้อนก็ว่าได้ สำหรับแปลงที่จะเริ่มใหม่นะครับเราก็จะมีการจัดการอย่างเป็นระบบอย่างเช่นเรานำดินไปตรวจวิเคราะห์หาธาตุอาหารตรวจค่าของดินเรื่องของ pH ความเหมาะสมในการที่จะปลูกทุเรียนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาจัด ผังแปลงวางโคกจำนวนโคกทุเรียนเสร็จแล้ววางวัดของเรื่องระบบน้ำนะครับระบบท่อเป็นระบบหัวเวียงนะครับมันจะประหยัดเวลาด้วยประหยัดน้ำด้วยอันนี้คือการจัดการเรื่องระบบน้ำเรียบร้อยแล้วเราถึงจะลงมือ ปลูกทุเรียนในแปลงนั้นๆสำหรับแผนการของสวนสามพี่น้องนะครับในอนาคตในอีกประมาณ5 ปีข้างหน้าผลผลิตในสวนของเราจะเยอะแล้วนะครับเราจะทำโรงคัดบรรจุหรือโรงนะครับอยู่ในพื้นที่เรา และก็จะรับซื้อผลผลิตจากพี่น้องในชุมชนละแวกใกล้เคียงทั้งหมดเป็นศูนย์รวบรวมอีกแห่งหนึ่งของอำเภอโป่งน้ำร้อนเพื่อที่จะรองรับผลผลิตเรื่องทุเรียนนี้ออกสู่ตลาดทั้งภายในและภายนอกประเทศได้สวนสามพี่น้องแห่งนี้นะครับที่เราวางแผนเรื่องของโรงแล้วนะครับปัจจุบันนี้เรามีห้องเย็นอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับซึ่งสามารถเก็บผลไม้รอจำหน่ายได้ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้เนื่องจากว่าทุกวันนี้ผลผลิตไม่เพียงพอนะครับสวนสามพี่น้องแห่งนี้นะครับในอนาคตก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งนะครับของอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาติดต่อซื้อขายมาดูสินค้าที่ณสวนสามพี่น้องแห่งนี้ได้เลยนะครับการสัญจรไปมาติดถนนใหญ่4เลนนะครับอยู่พื้นที่หมู่ 6 ตำบลโป่งน้ำร้อนนะครับอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีไปมาสะดวกครับ
ผม มั่นใจว่าสวนสามพี่น้องของเรา มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบมีนักวิชาการที่มีประสบการณ์สูงทำให้ทุเรียนของเรามีคุณภาพและปริมาณตรงกับความต้องการของตลาดผมขอยืนยันครับ